ดีสบายดีเพื่อนๆวันนี้มาพบกับแม่น้องไอติมลุยสวนอีกแล้ว วันนี้พบกับวันนี้ก็จะพาเข้ามา ตอนเช้าๆนะเพื่อนๆจะพาเข้ามาฉีดยาทุเรียน ฉีดยาทุเรียนเล็กค่ะตอนนี้ทุเรียนเล็กกำลังแตกอ่อน นี่แตกอ่อนอย่างสวยเลยเนาะ เดี๋ยวไปดูก่อนเพราะพ่อใหญ่หนวดเขากำลังติดฉีดยาอยู่ ดูนั่นนะเพื่อนๆเขากำลังพ่นยาอยู่เนาะติดคำว่าฉีดเยอะเหลือเกิน อ่ะยังไงก็พอๆกันแล้วเพื่อนพ่นกระสีดเนี่ยเนาะ เดี๋ยวจะถามพ่อใหญ่หนวด เจอแล้วเนี่ย ไอตัวกินใบเนี่ย อันนี้เขากินใบกลางคืนนะกลางคืนกลางวันเขากินได้หมดเลยค่ะ
กลางวันก็กินกลางคืนก็กิน
เนี่ยเขายังอยู่เลยเนี่ย เขาเรียกว่าแมลงปีกแข็ง เนี่ยเขาจะเข้ามาตัดยอดเลยช่วงเนี้ย บางทีเรามาเนี่ยก็ไม่เห็นเขานะ แต่วันนี้มาเจอเขาพอดีเลยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวไปตามดูว่าพ่อใหญ่หนวดเขา ใช้ยาอะไรมั่ง พ่อใหญ่หนวดกำลังพ่นยาพอดี นี่ก็จะเป็นแปลงที่ว่าเราปลูกใหม่นะเพื่อนๆเราก็เพิ่งจะเข้ามาเนี่ย
มายังครับ
อ๋อวันนี้จะมาถามว่าพ่อใหญ่หนวดฉีดยาฆ่าแมลงหรือยาบำรุงคะเนี่ย
สำหรับทุเรียนเนี่ย เราปลูกไปได้ประมาณสักเดือนกว่าๆนะอย่าไปถึง2 เดือน
อันนี้คือแตกอ่อนครั้งแรกหรือครั้งที่สองพ่อใหญ่หนวด
เขา ก็มันออกมาครั้งแรกเลยนี่
ครั้งแรกเนาะครั้งแรก
ครั้งแรกที่เราปลูกไปมันออกมาครั้งแรก ในเมื่อเขาแตกใบอ่อนมาแล้วสิ่งที่เราป้องกันไว้ก็คือแมลง เขาจะมาตัดยอดมากินยอดเขาตรงนี้ส่วนใหญ่ช่วงนี้มันจะเป็นแมลงที่เขาออกหากินกลางคืนนะเรามองไม่เห็นหรอกแต่ถ้าเรามาดูกลางคืนเนี่ยโหเขาบินมาจับยอดตรงนี้ ถ้าเขาตัดยอดตรงนี้ล่ะเราเสียเวลาไปอีก 3-4 เดือนเลยนะกว่าจะได้ยอดใหม่มา วันนี้ พ่อใหญ่หนวดก็มาทำการ ป้องกันฉีดยาป้องกันนะป้องกัน
ป้องกัน
แมลง เพราะเราดูแล้วเพี้ยไม่ค่อยมีนะตอนนี้ พวกเพี้ย
ถ้ามีเพี้ยมันจะเป็นขาวๆใช่ไหมพ่อใหญ่หนวด
มันมีหลายชนิด
เหรอ
มีทั้งดำมีทั้งขาวมีทั้งหลายๆสีไม่ใช่ว่าจะมีขาวอย่างเดียวเพี้ยมีหลายชนิด เราก็จะทำการ เราจะเอายามาป้องกันนี้เราต้องเลือกยาด้วยนะพี่น้อง ช่วงนี้
นี่เพื่อนๆนี่แตกอ่อนกำลังสวยเลย
ส่วนใหญ่หนอนหรือแมลงปีกแข็งที่เขามาหากินใบของทุเรียนเราก็หากลุ่มยากลุ่มนั้นน่ะ ไม่ใช่ว่าหนอนเข้าแมลงเข้าเราไปซื้อยาเพี้ย ไปถามว่าเพี้ยมันมีไหมเพี้ยยังไม่มีเราก็ต้องไปซื้อยากลุ่มของยาป้องกันหนอนป้องกันแมลง เราต้องเลือกยาให้ถูกนะพี่น้อง ไม่ใช่ว่าเพี้ยไม่มีแต่ไปซื้อยาป้องกันเพี้ยไม่ได้นะ เราต้องไปซื้อยาป้องกันหนอน ป้องกันพวกแมลงปีกแข็ง
พวกแมลง
เพราะช่วงนี้เพี้ยไม่เข้าดูแล้วมันมีเพี้ยไหมล่ะไม่มี
ไม่มี
ถ้ามีเพี้ยมันก็ดูง่ายๆถ้าเป็นเพี้ยไอ้ไก่แก้มันขาวๆอ่ะ ตัวขาวๆอ่ะแต่ตัวนี้มันไม่มีแต่หนอนติ หนอนและแมลงกลางคืนเขาใบยอดอ่อนส่วนใหญ่มาพวกแมลงเขาจะไม่กินพวกใบอ่อนๆอย่างเงี้ย เนี่ย
ใบแก่เขาไม่กินเหรอ
จะฉีด เอาไม่มันไม่อร่อยจะกินทำไมอ่ะ
อ๋อ ตอนนี้พ่อใหญ่หนวดก็พ่นยาเรื่อยๆเพื่อน
ฉีดยาครับ
ฉีดยาเหรอคะ
ผมฉีดยาครับฉีดยาป้องกันหนอนครับ
อ๋อเขาคิดว่าฉีดยานี้ฉีดจะไปฉีดยาเองไงคิดว่าอย่างนั้นไงเข้าใจผิด
บอครับนี่ผมฉีดไอ้นั่นมัน3 เข็มแล้วครับ
อ๋อวัคซีน <laughs> อ๋อพ่อใหญ่หนวดขอถามอีกหน่อย
ป้องกันโควิด3 เข็มแล้ว ถามมา
ถามว่าวันนี้ต้องเติมยาเติมอะไรไหมคะเติมปุ๋ยไหมคะที่ว่าฉีดเนี่ย
วันนี้เราเติมยาป้องกัน แมลงใช่ไหม กับหนอนใช่ไหม ทีนี้เราจะเติมปุ๋ยสูตรเสมอไปด้วยนะ เติมเสร็จนี้
ใส่ในถัง
เรามียาป้องกันแมลงแล้วก็ปุ๋ยสูตรเสมอ แล้วถามว่าข้างล่างนี้เติมปุ๋ยไหม
เติมไหมคะ
บอกตรงๆนะครับว่า15 วันเราจะเติมครั้งหนึ่งนะ
อ๋อ
สูตร2577หรือสูตรเสมอก็ได้
เพราะตอนนี้แปลงนี้พ่อใหญ่หนวดเพิ่งเติมไปครั้งแรก
เติมไปครั้งแรกครับเดี๋ยวอีกวัน2 วันนี้ก็จะมาเติมให้ข้างล่าง
พอครบกำหนดแล้วเขาก็จะไล่เติมอีกครั้งหนึ่ง
มันก็ เราจะเติมไปเรื่อยๆเติมไปเรื่อยๆปุ๋ยทางดินนี้เราจะเติมไปเรื่อยๆนะ สูตร2577หรือสูตรเสมอก็ได้ แล้วแต่ใครถนัดแบบไหนก็ใส่ลงไป เราเอาดอกเราเอาใบมันหนีเราไม่เอาดอกนี่
เพราะว่าสูตรนี้เราเอาใบ
เราเอาใบอย่างเดียวเรายังไม่เอาดอก
ยายหนวดกำลังนั่งพักขอถามพ่อใหญ่หนวดอีกครั้งหนึ่ง
ถามมาอย่างไรล่ะครับ
พ่อใหญ่หนวด ขอถามหน่อยว่าดินก้นสระดินก้นบ่อเนี่ยเขาเอามาปลูกเนี่ยเขาทำยังไงคะเนี่ย ก่อนที่จะปลูกอ่ะ
ไอ้อู้คือยังหนักหลังแท้
วางก่อนที่ละหนักก็ต้องวางสิคะ
บ่ถือไว้บ่ได้ดอก
อ๋อวาง
ถ้ามันหนักมันเขาก็ว่างเนี่ยเนาะ
จ้าวาง
สิ่งไหนถ้ามันหนักเราก็วาง
จ้า
มันก็เบาขึ้น
เบาขึ้นอ่ะ บอกมา
ถามยังเหรอ
ถามเรื่องดิน
โอ้
ก้นบ่อก้นสระ
ดินที่เราขุดสระขึ้นมา ไปจะพาไปดูตัวอย่างเลยเอาดินก้นสระใช่ไหมมันมี FC ถามว่าดินก้นสระนี้ปลูกยังไงทำไมพ่อใหญ่หนวดปลูก ถึง ไม่ตายไปพาไปดูเลยไป
เราก็จะพามาอีกที่หนึ่งพี่น้อง แถวสระที่เราขุดใหม่เนาะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะงั้นติมพา ว่าไงบอกมาเพื่อนยายหนวด
ตอนนี้เรามาถึงสระนะสระตรงนี้นะ
เนี่ยเพื่อนๆ
เราขุดดินขึ้นมาไอ้ตรงนี้บอกตรงๆว่าเราลึกมากนะครับ เราใช้รถขุดลงไปถึงสองช่วงเลยนะครับ แล้วทีนี้ดินขึ้นมาอยู่ไหนดินขึ้นจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ถามว่าปลูกทุเรียนได้ไหม
ดูต้องพญายหนวดนั่ง
มันก็ปลูกได้นะครับเพราะดินเปรียบเสมือนที่เราปลูกอยู่นี่คือดินก้นสระเลยนะครับบางท่านก็ก้นบ่อบางท่านก็ว่าก้นสระกันแล้วแต่ท่านจะเรียกแหละครับ ไอ้ที่ต้นนี้เราปลูกแค่3 ปีนะครับเราใช้ดินก้นสระที่เราขุดขึ้นมาเลยนะ เราไม่ใช่นาไม่ได้ใช้หน้าดินเลยหน้าดินมันไปอยู่นู่นแล้วนู่น อันดับแรกเลยนะพี่น้อง บอกตรงๆว่าดินก้นสระนี้ ธาตุอาหารเขามีน้อย คือว่าธาตุอาหารนี้มีน้อยมาก เราเอาขึ้นมานี้ อันดับแรกพ่อใหญ่หนวดนี้ เติม โคโลไมต์หรือปูนขาวพ่อใหญ่หนวดหวานหมดเลยนะ เอาโคโลไมต์มาหว่านเลยนะ เราจะทำการ ให้เขาปรับสภาพดินก่อน ดินเปรี้ยวดินเค็ม เราให้เขาปรับสภาพดินก่อน ทีนี้ เราปรับสภาพดินได้แล้ว ใครมีปุ๋ยคอกหรือมีปุ๋ยอินทรีย์มีเท่าไหร่ท่านใส่ไปเลยครับ ท่านใส่ไปเลยครับเพราะธาตุอาหารที่เราธาตุอาหารในดินที่เราขุดมาจากก้นสระนี้มันไม่มีไงเราจะเติมปุ๋ยอินทรีย์ลงไป ปุ๋ยคอก อะไรที่อยู่ในคอกหรือนอกคอกก็แล้วแต่ท่านแหละบางท่านมันก็อยู่นอกคอก
ค่ะจะเป็นปุ๋ยขี้ไก่ขี้งัวใช่ไหม
นั่นแหละขี้วัวขี้ควายนั่นแหละบางท่านก็ไม่ได้อยู่ในคอกหรอกมันอยู่ข้างนอกคอก
ค่ะ อ๋อค่ะไม่ได้ไว้ในคอก
แต่สมัยแต่ก่อนมันอยู่ในคอกเราก็เรียกว่าปุ๋ยคอก เราก็เติมเยอะๆเลยนะพี่น้องไม่ใช่น้อย
ค่ะ
เติมเยอะๆเลยเพราะเราจะเอาธาตุอาหารเติมลงไปในดิน เราปรับสภาพดินแล้วเราก็เติมปุ๋ยอินทรีย์ลงไป
ก็อันนี้ก็คือเป็นเน้นให้ปุ๋ยให้ดินมัน
ให
ปรับส้ภาพ
เพราะว่าธาตุอาหารในดินมันไม่มีไงเพราะเราขุดลงมาลึกข้างล่างเป็นสิบสิบเมตรไง อย่าลืมนะว่าธาตุอาหารที่อยู่ในดินมันมีอยู่แค่ประมาณสักเม็ดกว่าๆอยู่หน้าดินนี้แต่ถ้าลงไปตรงนั้นมันไม่มีไง มันไม่ค่อยมีเราก็เติมไป ทีนี้ ไอ้ดินก้นบ่อเนี่ย บางทีมันเป็นดินเหนียว เวลาปลูกเราขุดหลุมกว้างๆหน่อยนะพี่น้องขุดหลุมกว้างๆหน่อยแต่ถ้าใครไปมีหน้าดิน นะเราก็เอาหน้าดินเวลาเขาเอาเราปลูกลงไปปุ๊บสมมุติเราปลูกใช่ไหม ปลูกลงไปเราก็เอาดินที่ไม่ใช่ดินเหนียวนะเราเอามาใส่ข้างนอกรอบนอกเขาก่อนเพื่ออะไร เพราะไอ้ดินตัวนั้นเขามีแร่ธาตุเยอะเขามีธาตุอาหารอยู่แล้วเขาจะรากของทุเรียนนี่เขาจะเดินเร็วหน่อยไง เขาจะเดินเร็วหน่อยทีนี้เดินไปทีนี้เขาไปชนดินเหนียว <laughs> ถ้าเราปลูกเลยโดยที่ไม่เอาดินมาใส่อะดินหน้าดินมาใส่หรือว่าเอาดินถุงก็ได้ไปซื้อตามถุงเขา7ถุงร้อย8ถุงร้อย9ถุงร้อย10ถุงร้อยก็แล้วแต่ท่านจะซื้อได้
โดยที่ไม่ได้เอาหน้าดินมาใส่ ค่ะ
ก็เอามาใส่ เขาจะเดินเร็วหน่อยไง เดินไปแล้วเขาก็ไปชนไอ้ดินเหนียวนั่นแหละแต่ถ้าเราไม่ใส่ปุ๊บเราเอาตรงนั้นปลูกเลยมันเป็นดินเหนียวรากเขาเดินยาก
รากเขายังเล็กอยู่
มันเดินยากแล้วก็เป็นธาตุอาหารไม่ค่อยมีมันเดินยากไง
ไปถึงมันอาจจะ
แล้วทีนี้ เราก็ขุดหลุมกว้างๆเลย เพราะ เอาพาไปดูอีก
ต้นนี้เพื่อนทำไมต้นนี้มันไม่สดชื่นแจ่มใสเลย
สำหรับ <coughs> ขอบสระขอบบ่อนี้เราปลูกทั้งหมด21ต้นนะ
จ้ะ
ไม่ใช่ว่าจะรอดทั้ง21ต้นนะครับบางต้นก็เป็นเช่นนี้ เป็นเพราะอะไรครับ ก็ไอ้ดินก้นบ่อก้นสระเรานี่แหละเห็นไหมเราปลูก รากเขาไม่เดิน เพราะมันเป็นดินเหนียว เพราะเป็นดินก้นบ่อ ไอ้ที่แน่ๆนะ บางต้นเนี่ยนะ มันก็ขึ้นเยอะนะสวยนะ3 ปีแต่อันนี้เรา
ทำไมมันคอนอย่างนั้นอ่ะ เพราะว่ารากมันไม่มีเลย
ลากเขาอันนั้น ลากเขา
ดูนะเพื่อนๆนะ
เนี่ย ลากเขาไม่เดิน
รากไม่เดินเลยดู
ลากเขาไม่เดิน
ไม่ไปเลยก็คือไม่โตแล้วอ่ะอยู่อย่างเงี้ยแหละ
ลากเขาไม่เดินไง ถ้าลากเขาไม่เดินบางท่านก็บอกโอ้ยเสียดายจังท่านอย่าไปเสียดายและอย่าไปเสียเวลากับเขานะครับ ท่านไปหาซื้อท่อนพันธุ์มาปลูกใหม่ไม่ใช่ท่อนพันธุ์ดิเราไม่ใช่ปลูกมันสำปะหลังเนี่ยเขาเรียกต้นพันธุ์ ต้นพันธุ์ของทุเรียนมาปลูกใหม่ถามว่าเราจะปลูกหลุมเดิมไหม ไม่ต้องนะครับย้ายตำแหน่งไปเลยนะครับเรารู้แน่ๆว่าดินตรงนี้มีปัญหาเราย้ายตำแหน่งใหม่ไปเลยครับ เราก็ย้ายตำแหน่งไปตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้ขุดหลุมให้กว้างๆหน่อย แล้วก็เอาดินถุงหรือเอาหน้าดินที่อยู่ในสวนของเราที่ในบ้านของเรามีมาใส่เขาเพราะดินตรงนี้มีปัญหาแล้วแหละบอกตรงๆว่าดินตรงนี้มีปัญหาแล้วแหละ เราก็เติมปูนขาวหรือไดโลไมต์ลงไปก่อนเพื่อปรับสภาพดิน แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์มีเท่าไหร่ท่านอัดลงไปเลยครับ ท่านใส่ลงไปเลยครับ แล้วท่านก็ขุดหลุมเยอะๆแล้วก็ปลูก แล้วเอาดินนี่ใส่ลงไป ให้น้ำล่ะ พี่น้องครับ บางทีนะหน้าดินเราแห้งนะ หน้าดินช่วงนี้มันร้อนใช่ไหมเรามาดูหน้าดินโอ้โหมันแห้งจัง ไม่มีน้ำกินเลยท่านลองเอาเสียมขุดลงไปดิข้างล่าง มันอุ้มน้ำอยู่ตลอดเวลา มันอุ้มน้ำอยู่ตลอดเวลานะครับเวลาให้น้ำท่านต้อง ดูใต้ดินของท่านด้วยเอาเสียมขุดลงไปท่านจะรู้ว่ามันมีดินหรือขุดไปข้างๆว่าไอ้ดินตัวนั้นมันอุ้มน้ำขนาดไหน พ่อใหญ่หนวดที่แรก ก็ให้น้ำวันเว้นวันเราก็ให้ไม่เยอะหรอกให้เฉพาะโคนต้นเขาวันเว้นวันแต่ถ้าไปสักพักประมาณสัก10 วันเราก็เว้นไป2 วันให้ครั้งหนึ่ง2 วันให้ครั้งหนึ่ง มันแล้วแต่สภาพดินของท่านนะครับไม่ใช่ว่าจะเอาตามพ่อใหญ่หนวดเลยไม่ได้นะท่านต้องดูดินของท่านว่ามันอุ้มน้ำขนาดไหนนะ
บางที่ดินของท่านจะเป็นดินทราย
บางทีของท่านเป็นดินทรายบางทีของเป็นดินเหนียวบางทีเป็นดินหินไง
ดินเหนียวค่ะ
ส่วนใหญ่ภาคอีสาน เป็นดินทรายซะมากกว่า ไอ้ที่ดินดีๆหน่อยมันก็อยู่ตามภูเขาไปนะแถวศรีสะเกษ เขาก็อยู่ตามภูเขาไปงั้นเป็นที่ดินดีหน่อยศรีสะเกษไม่ใช่ว่าจะปลูกได้ทุกที่นะครับ ศรีสะเกษเขาจะปลูกได้เฉพาะกันทรลักษ์ ขุนหาร มี 3-4 อำเภอนั่นแหละที่ปลูกได้ไอ้ลงของมาก็ปลูกได้จริงอยู่แต่มันรักษายากเพราะมันเป็นดินทรายตั้งแต่อำเภอวังหินอุทุมพรพี่ไสลาสีสไลพวกนี้เขาเป็นดินทรายไง มันเป็นพื้นที่ดินทราย หน้าดินเขาเป็นดินเค็มไงครับหน้าดินเขาเป็นดินเค็มไงครับอ้าวไปจะพาไปเบิ่งต้นไม้
ตอนนี้บรรยากาศเช้าๆนะเพื่อนๆก็ไม่เช้าแล้วก็เริ่มสายแล้วล่ะ เราก็จะมาถามพ่อใหญ่หนวดอีกรอบหนึ่ง พ่อใหญ่หนวดนั่งชมลมชมวิวอะไรอีก
อ้าว เมื่อกี้บอกไว้แล้วใช่ไหมดินก้นสระนี้ เราก็เอาขึ้นมาเรามันก็ปลูกได้ไม่ใช่ปลูกไม่ได้ เราก็ ปรับสภาพดินก่อนก็ใส่ปูนขาวหรือไดโนไม้นั่นแหละใส่ลงไปปรับสภาพดิน
เนี่ยยังมีปุ๋ยอินทรีย์เป็นเม็ดอยู่เลยเนี่ย
เนี่ยปุ๋ยอินทรีย์เราก็ยังมีไงนี่ไงนี่ไง
ยังมีเราก็เติมเรื่อยๆเนี่ย
นี่ไงปุ๋ยอินทรีย์เราเติมเรื่อยๆไง
เติมเรื่อยๆเขาก็จะกินไปเรื่อยๆ
พอเราต้องเติมธาตุอาหารลงไปในดินให้เขาไง ใส่ปุ๋ยนี้เราคือต้องเติมธาตุอาหารลงไปให้ดินให้เขานะครับพี่น้องดูใบดูใบ ไม่ให้ไปดูใบนะให้ดูใบทุเรียน
อ๋อใบทุเรียน
นี่ครับใบทุเรียนเป็นอย่างนี้นะครับคือว่า เขาขาดธาตุอาหารนะครับ มันจะเป็นจุดสีแดงบ้างที่อะไรนี่ขาดธาตุอาหารสังเกตดูดีๆ ไอ้ถ้าแบบนี้ เปรียบเสมือนเขาขาดธาตุอาหาร เราก็ข้างล่างเราก็เติมปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีลงไปข้างบนเราก็ฉีด จุลธาตุพี่น้อง จุลธาตุนี้มันมีธาตุอาหารทั้ง 8-9 ชนิดนะ มีทั้งทองแดงแมงกานีสมีทั้งโบรอนมีทั้งสังกะสี มันอยู่ตรงนั้นเขาเรียกว่าธาตุอาหาร เขาเรียกจุลธาตุเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันรวมกันเป็นจุลเขาเรียกถึงจุลธาตุเราก็เติมให้เขาลงไปนะครับ แต่บางท่านก็เหมือนพ่อใหญ่หนวดก็เติมอยู่แต่ไม่มีเวลามาเติมให้เขามันก็ถึงออกมาเป็นเช่นนี้ส่วนใหญ่มันจะเกิดที่ไหน เกิดตรงที่ดินของเราไม่มี ธาตุอาหารธาตุอาหารในดินไม่มีทีนี้เขาออกมามันก็ขาดความสมบูรณ์ไงส่วนใหญ่ภาคอีสานจะเป็นอย่างนี้เยอะถ้าปลูกทุเรียนภาคอีสานจะเป็นอย่างนี้เยอะ ภาคอีสานไม่ใช่ว่าบนเขานะภาคอีสานลุ่มล่างลงมาเนี่ยที่เป็น ดินทรายมันจะออกมาเป็นเช่นนี้เพราะธาตุอาหารในดินมันไม่พอไงเราก็เติม พวกจุลธาตุทางใบให้เขาทางดินนี้ก็เติมปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีให้เขาเอาพ่อใหญ่หนวดสิไปเห็นงานนะครับสิไปฉีดยาแล้วครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณพ่อหนวดหลายๆด้วยจ้ะ อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบน้ำพญายหนวดเลยจ้า วันนี้พญายหนวดมาให้ความรู้เนาะ FC ทุกคนอ้าว
หน่อยเดียวหน่อยเดียว
ถ้าใครอยากรู้ก็ติดตามเข้ามากดเบิ่งเรื่อยๆเด้อเพื่อน
ให้หน่อยเดียว มื้อนี้แม่น้องที่ไปเก็บบักมะคุดบ่
ๆจ้า วันนี้จะไปเก็บมังคุด
ได้กิโลสักบาทเนาะมื้อนี้
ยังบ่ฮู้เลยจ้าเอาสำหรับคลิปนี้ สวัสดีสบายดีพญายหนวด